ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ได้ทีไทยทะเลาะเขมรค่ะ กองทัพว้าแดงขยับแปลก กองทัพไทยสั่งรบพิเศษ สี่ เหล่าทัพตอบโต้ทันที ประกาศเปิดศึกเต็มรูปแบบกองทัพว้าแดงยังคงเปิดเกม บุกส่งของข้ามแดน ใช้จังหวะชุลมุนไทยทะเลาะกัมพูชา สี่ หน่วยรบพิเศษไทยเหลืออดค่ะ ประกาศโต้กลับเต็มรูปแบบอย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่าตอนนี้เราเทความสนใจแล้วก็กำลังทหารพุ่งเป้าไปที่อีสานใต้ค่ะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งทุกหน้าสื่อนะคะก็พุ่งเป้าไปตรงนั้นค่ะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าทางฝั่งภาคเหนือ โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับกองกำลังว้าแดง เจ้าพ่อยาเสพติดระดับโลก ทางกองทัพไทยก็เคลื่อนไหวแบบจัดหนักเต็มระบบเช่นกันค่ะ น่าสนใจนะคะว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้พบว่ามียาเสพติดหลายสิบล้านเม็ดพยายามถูกส่งเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งก็เป็นการส่งล็อตใหญ่แบบที่วันละ สี่ถึงห้า ล้านเม็ดค่ะ ซึ่งผิดวิสัยของกลุ่มว้าแดงที่มักจะกระจายหลักแสนเม็ดคงคิดว่าทหารไทยเนี่ยพุ่งเป้าไปที่กัมพูชา ก็เลยใช้จังหวะชุลมุนในการส่งของค่ะ ล่าสุด สิบสาม กรกฎาคม หกแปด ก็มีรายงานเปิดเผยค่ะว่าทางด้านของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้ตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบจังหวัดเชียงรายกองกำลังผาเมือง ติดตามการปฏิบัติของหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนภาคเหนือ พลเอกทรงวิทย์กล่าวว่าจำเป็นที่จะต้องเพิ่มกำลังพลให้มากขึ้น เพราะสถานการณ์ปัจจุบันปัญหาการกระทำความผิดตามแนวชายแดนเพิ่มจำนวนมากขึ้น ตอนนี้ก็ได้ให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพิจารณาในการเพิ่มกำลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดน แม้ทหารเรามีเยอะก็จริง แต่พื้นที่ตามแนวชายแดนยาวมีข้อจำกัด จึงต้องเพิ่มกำลังพลลาดตระเวนเฝ้าตรวจและเพิ่มเทคโนโลยี ทั้งโดรน อุปกรณ์ในการเฝ้าตรวจและวิธีการปฏิบัติ นอกจากจำนวนคนมากขึ้น รวมไปถึงเทคโนโลยีก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย ในภาพรวมสถานการณ์ยาเสพติดในภาพรวมนั้นดีขึ้น แต่ว่าจำนวนสารตั้งต้นทั้งฝั่งชายแดนไทยและชายแดนเพื่อนบ้านก็ยังมีจำนวนสูงอยู่ โดยต้องเป็นความร่วมมือทั้งกับบ้านเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วย ขบวนการลักลอบยาเสพติดส่วนใหญ่ลักลอบเดินเท้าเข้ามาจำนวนถึง ยี่ สิบถึงสามสิบ คน แต่ว่ากำลังพลในการเฝ้าตรวจนั้นมีจำนวนน้อย เราจำเป็นต้องเพิ่มกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์การเฝ้าตรวจให้มากขึ้น รวมถึงเรียนรู้วิธีการให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นไม่เพียงแต่จะขอให้กำลังพลในพื้นที่ปฏิบัติงานอย่างเดียว แต่ว่าเราจำเป็นต้องปรับแนวทางในการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วย ปัญหาเหล่านี้ในการประชุมสอปชดในเดือนกันยายนนี้ โดยนโยบายของรัฐนะคะก็คือ Seal Stop Safe นั้นการประเมินผลก็ต้องรอดูในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน หากนำนโยบายมาใช้ แต่ผู้ปฏิบัติคนเดิม นโยบายก็ไม่ได้รับการตอบสนอง แต่หากนำนโยบายมาใช้และปรับเพิ่มกำลังคนให้มากยิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับสนับสนุนกำลังพล ก็เชื่อว่าการแก้ไขปัญหาจะเกิดภาพสูงสุด และหากเราไม่เร่งตัดวงจรในการผลิตจำนวนยาเสพติดก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำเรื่องนี้ไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงประชาคมโลกก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้พลเอกทรงวิทย์กล่าวว่ายาเสพติด หนึ่ง เม็ดมีคาเฟอีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าเราปล่อยไปคาเฟอีนที่มาจากประเทศไทยก็เข้าสู่แหล่งผลิตยาเสพติดได้ง่าย แล้วก็จะส่งผลให้การผลิตยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ทั้งที่คาเฟอีนนั้นไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย แต่ว่าเราต้องเพิ่มกฎระเบียบพิเศษ จำกัดพื้นที่ในการนำเข้าส่งออกคาเฟอีนในการผ่านด่านชายแดนด้วย ทั้งนี้หน่วยที่ถูกส่งไปแต่ละหน่วยก็ถือว่ามีความสามารถสูง และถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีการส่งหน่วยรบพิเศษทุกเหล่าทัพไปปฏิบัติภารกิจร่วมกัน ชัดเจนค่ะว่าการต่อสู้กับกลุ่มขบวนการว้าแดงยังถูกกองทัพเพ่งเล็งเป็นพิเศษ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ